วันที่สองแล้วนะคะที่เชียงใหม่เปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติค่ะมีสี่อำเภอนำร่องและจังหวัดเชียงใหม่เองก็เริ่มมีอากาศหนาวเย็นแล้วนะคะตอนนี้นักท่องเที่ยวชาวไทยก็เดินทางไปท่องเที่ยวกันที่เชียงใหม่แต่สิ่งสำคัญนั่นก็คือเรื่องของการเฝ้าระวังการระบาดเพิ่มเติมในกลุ่มคลัสเตอร์ต่างๆในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่นำร่องอย่างอำเภอเมืองด้วยวิธีที่ทำได้นั่นก็คือการเร่งฉีดวัคซีนนะคะติดตามกับคุณวสันต์ปัญญาเรือนรายงานสดจากศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเชียงใหม่ค่ะคุณวสันต์คะ
ครับคุณจิรชตาคุณพรวดีครับวันนี้ถือว่าเป็นวันที่สองที่จังหวัดเชียงใหม่เปิดให้ประชาชนนั้น walk in ฉีดวัคซีนนะครับโดยเข็มแรกนั้นจะเป็นแอสตราเซเนกาและเข็มถัดไปนั้นเป็นไฟเซอร์ครับทำให้ได้รับการตอบรับจากประชาชนในจังหวัดเชียงใหม่เป็นจำนวนมากครับ ประชาชนในจังหวัดเชียงใหม่เดินทางมารอรับบัตรคิวและฉีดวัคซีนที่ศูนย์ฉีดวัคซีนศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติจังหวัดเชียงใหม่โดยมีคนมารอรับบัตรคิวตั้งแต่ช่วงเช้าซึ่งวันนี้จังหวัดเชียงใหม่เปิด walk in ที่ศูนย์ฉีดทุกอำเภอส่วนพื้นที่อำเภอเมืองได้เปิดศูนย์ฉีดทั้งหมดห้าจุดเพื่อลดความแออัดครับ ธนากรกาไวชาวจังหวัดเชียงใหม่ระบุว่าหลังจากที่ทราบข่าวเรื่องการเปิด walk in ฉีดวัคซีนโดยมีไฟเซอร์เป็นเข็มที่สองจึงตั้งใจมาจองคิวฉีดตั้งแต่ช่วงเช้าเพราะเชื่อว่าจะมีคนมาจำนวนมากที่เดินทางมาฉีดในครั้งนี้เช่นกันครับ
อ๋อมาตั้งแต่แปดโมงค่ะก็คือแปดโมงก็คือคิวเกือบเกือบจะหมดแล้วอะค่ะใช่
ก็คือเราติดตามข่าวสารก็เลยถ้า
ติดตามตลอดค่ะติดตามตลอดเลยว่ามีอะไรบ้างมีวัคซีนอะไรบ้างเงี้ยค่ะก็เลยมานั่งคิดทบทวนว่าควรจะมาดีไหมอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
แต่พอมีแอสตรากับไฟเซอร์เข้ามาก็เลยตัดสินใจมาเลย
ไม่ยากเลย
ไม่ยากเลยค่ะ
ขณะที่บรรยากาศการท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่เช้าวันนี้ที่บริเวณวัดพระธาตุดอยคำเริ่มมีหมอกให้เห็นและยังคงมีนักท่องเที่ยวเริ่มมาสัมผัสอากาศหนาวเพราะวัดพระธาตุดอยคำถือว่าเป็นหนึ่งในสถานที่ที่นักท่องเที่ยวนิยมขึ้นมากราบไหว้ขอพรองค์พระเจ้าทันใจและเป็นจุดชมวิวที่ใกล้ตัวเมืองอีกแห่งหนึ่งครับ
ก็เน้นเที่ยวไปทางธรรมชาติ วัดแล้วก็สถานที่หลักๆเพราะว่ามีเวลาขึ้นมาน้อยนิดนึง
ครับ ครับแล้วอย่างเราเห็นสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดเชียงใหม่ณขณะนี้เนี่ยเราเรามีความกังวลมากน้อยแค่ไหนเรามั่นใจในมาตรการของเขาไหมครับ
ก็มั่นใจในระดับหนึ่งครับโดยอ่าเป็นจังหวัดท่องเที่ยวนะเราก็ต้องเชื่อมั่นว่าเขาสามารถอ่ารับผิดชอบเรื่องของส่วนรวมได้ ดูแลอ่าประชาชนโดยทั่วไปได้ครับ
ล่าสุดจังหวัดเชียงใหม่จะจัดตั้งศูนย์ตรวจรถตรวจเชื้อชีวนิรภัยพระราชทานเพิ่มอีกสองจุดคือที่สำนักงานเทศบาลแขวงศรีวิชัยแจ่งหัวลินและศูนย์วัณโรคเชียงใหม่ตรงข้ามร้านสุริวงศ์บุ๊กเซ็นเตอร์ตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่สี่พฤศจิกายนและเพิ่มจุดตรวจ เอ ที เค ฉีดวัคซีนเชิงรุกให้ครอบคลุมสี่มุมเมืองในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่เป็นระยะเวลาสิบสี่วันเพื่อความปลอดภัยกับประชาชนชาวเชียงใหม่รวมถึงสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวครับ ซึ่งตัวเลขล่าสุดเมื่อวานนี้จังหวัดเชียงใหม่ก็ยังคงพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่ถึง สองร้อยหกสิบแปด คนนะครับ ซึ่งถือว่าลดลงจากตัวเลขก่อนหน้านี้ แต่เมื่อเทียบกับจังหวัดใกล้เคียงก็ยังถือว่ามากนะครับ ทำให้จังหวัดเชียงใหม่ก็ต้องเร่งฉีดวัคซีน รวมไปถึงสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ในช่วงนี้ครับ คุณจิรชตาคุณพรวดีครับ
ขอบคุณ